เครือข่ายศรีบรรพตตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุง มีนายพิเดชสุขหอม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาปู ทำหน้าที่ประธานเครือข่าย นางอารีหนูรุ่น ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีบรรพตทำหน้าที่รองประธานเครือข่าย นายสุวิทย์ศรีรักษา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหลืองงาม ทำหน้าที่งานบริหารวิชาการ นางสาวกรวิการหนุนอนันต์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไสประดู่ทำหน้าที่งานบริหารวิชาการ นางสุภาวดีอินปาน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตะแพนทำหน้าที่งานบริหารงบประมาณ นางวิไลวรรณสายจันทร์ รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนชุนหวันทำหน้าที่งานบริหารงบประมาณ นายสรัญยูสุคนธมัตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไทรทองทำหน้าที่งานบริหารงานบุคคล นายกิตติศักดิ์ชุมใหม่ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวนโหนดทำหน้าที่งานบริหารบุคคล นางสาวปรีดาชูศรีผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพรงงูทำหน้าที่งานบริหารทั่วไป นายกฤตนันท์พานิชพงศกร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัสคุณทำหน้าที่งานบริหารทั่วไป นางกัลยาอินปาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโละเร็ดทำหน้าที่เลขานุการเครือข่าย เครือข่ายศรีบรรพตมีโรงเรียนในเครือข่ายจำนวน 11 โรงเรียนประกอบด้วย
โรงเรียนบ้านเขาปู ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลเขาปู อำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุง ระยะทางจากโรงเรียนถึงที่ว่าการอำเภอศรีบรรพตตามเส้นทางคมนาคม 6 กิโลเมตร และถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพัทลุง 35 กิโลเมตร โรงเรียนตั้งอยู่บนพื้นที่ของวัดเขาปู ซึ่งมีเนื้อที่ 18 ไร่ โรงเรียนเปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2470 ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 289 คน แยกเป็นอนุบาลจำนวน 43 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 200 คน และระดับมัธยมศึกษาจำนวน 46 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 22 คน โดยมีนายพิเดชสุขหอมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุทธิพันธ์สุวรรณเดชากุลเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านเขาปู ได้รับการคัดเลือกจากภาคีเครือข่ายประชาคมระดับตำบล เขตพื้นที่การศึกษา และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนในฝัน โรงเรียนดีใกล้บ้าน พุทธศักราช 2552 โรงเรียนสถานศึกษาต้นแบบการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 โรงเรียนนำร่องในโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามกุฎราชกุมารี โรงเรียนต้นแบบโรงเรียนสุจริตรุ่นที่ 2 โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนน่าอยู่น่าเรียนรู้ระดับทองของเขตพื้นที่ โรงเรียนศูนย์พัฒนากีฬาวอลเลย์บอลประจำอำเภอศรีบรรพต ดำเนินงานโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพัทลุง โรงเรียนบ้านเขาปู่ได้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษามาอย่างต่อเนื่อง โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนอย่างจริงจัง เพื่อเข้าสู่เป้าหมายที่ต้องการคือ การจัดการศึกษาเพื่อปวงประชาชน
โรงเรียนบ้านเหรียงงาม ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลเขาปู อำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุง มีเนื้อที่ 12 ไร่ ภายใต้การโอบล้อมของขุนเขา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 123 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน ภายใต้การบริหารงานของนายสุวิทย์ ศรีรักษา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหรียงงาม ที่ได้นำเอารูปแบบการบริหารงาน โดยใช้ PADET พเด็จโมเดล มาขับเคลื่อนการบริหารงานของโรงเรียน ทำให้โรงเรียนมีการพัฒนาขึ้นไปในทางที่ดีในทุกด้าน เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองและชุมชน กิจกรรมและโครงการเด่นของโรงเรียนได้แก่ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โครงการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน โครงการพัฒนาบุคลากร โครงการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ผลงานเด่นในปีการศึกษาที่ผ่านมา ได้แก่ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยม จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพัทลุง รางวัลครูผู้สอนดีเด่น จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพัทลุง รางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 1 ผลการทดสอบระดับชาติ ผลการทดสอบ RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อยู่ในระดับดีมาก ผลการทดสอบ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 อยู่ในกลุ่มดีมาก ผลการทดสอบ O-NET ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อยู่ในลำดับ 1 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 1
โรงเรียนวัดไสประดู่ ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลเขาปู่ อำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 1 เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 11 คน นักเรียน 113 คน โดยมีนางสาวกรวิกาหนุนอนันต์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดไสประดู่มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ มีทักษะและสมรรถนะได้ตามมาตรฐานระดับสากล จัดกระบวนการการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และเอกลักษณ์ของความเป็นไทย พัฒนาระบบการบริหารจัดการสู่องค์กรคุณภาพ ตามหลักธรรมาภิบาล ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน อัตลักษณ์ของสถานศึกษา นักเรียนมีสุขภาพดี เอกลักษณ์ของสถานศึกษา สิ่งแวดล้อมดี น่าอยู่ น่าเรียนรู้ ผลงานเด่นเป็นที่ประจักษ์ของโรงเรียน โรงเรียนมีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน หรือ RT ปีการศึกษา 2563 มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ และนักเรียนมีผลการประเมินเต็ม 100 คะแนน โรงเรียนมีผลการทดสอบความสามารถขั้นพื้นฐาน หรือ NT ปีการศึกษา 2563 เฉลี่ยทั้งสองด้าน สูงกว่าระดับประเทศร้อยละ 50 ขึ้นไป และอยู่ในลำดับที่ 11 ของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 1 โรงเรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ หรือ O-NET ปีการศึกษา 2563 เฉลี่ยทั้ง 4 กลุ่ม สาระการเรียนรู้สูงกว่าระดับประเทศร้อยละ 50 ขึ้นไป และอยู่ในลำดับที่ 11 ของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 1
โรงเรียนวัดตะแพน เครือข่ายศรีบรรพต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 1 โรงเรียนวัดตะแพน เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล คำขวัญโรงเรียน ศึกษาดี มีวินัย ใจประสาน บริการชุมชน อัตลักษณ์ ซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบ เอกลักษณ์ เป็นเลิศทางวิชาการ วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดตะแพน เป็นองค์กรคุณภาพสูง นักเรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ บนพื้นฐานความเป็นไทย ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยมีนางสุภาวดีอินปาน เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีบุคลากรทั้งหมด 14 คน โรงเรียนวัดตะแพน มีนักเรียนทั้งหมด 201 คน ผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนวัดตะแพน ปีการศึกษา 2563 ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test RT ได้ร้อยละ 82.23 อยู่ลำดับที่ 29 ของเขตพื้นที่ นักเรียนได้คะแนนเต็ม 100 ทั้งสองด้าน จำนวน 3 คน ดังนี้ 1. เด็กหญิงภาวินีเพ็งครุฑ 2. เด็กหญิงวรัญญาแก้วขุนทอง 3. เด็กหญิงปยุดาหอยนกคง ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน National Test NT เฉลี่ยรวม 2 ด้าน ได้ร้อยละ 65.73 อยู่ลำดับที่ 6 ของเขตพื้นที่ และลำดับที่ 1 ของเครือข่ายศรีบรรพต ปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนสอบเข้าโรงเรียนยอดนิยม ได้จำนวน 13 คน ดังนี้ โรงเรียนพัทลุง จำนวน 5 คน โรงเรียนสตรีพัทลุง จำนวน 6 คน และโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญา ราชวิทยาลัยพัทลุง จำนวน 2 คน ผลการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2563 ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ได้รับรางวัลระดับเงิน นางสุภาวดีอินปาน รับรางวัล ผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยม และนางวันดีดำฝ้าย รับรางวัล ครูดีเด่น เนื่องในโอกาสวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2563 โรงเรียนวัดตะแพน ได้ผ่านการประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับดีเยี่ยม โรงเรียนวัดตะแพน รับรางวัล โรงเรียนดีไม่มีอบายมุข นางสุภาวดีอินปาน ผู้อำนวยการสถานศึกษา และนางวันดีดำฝ้าย ครูชำนาญการพิเศษ รับรางวัล ครูดีไม่มีอบายมุข โรงเรียนวัดตะแพน ขอขอบคุณค่ะ
โรงเรียนชุนวันตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลเขาปู่ อำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุง มีเนื้อที่ 18 ไร่ 72 ตารางวา โดยพลตรีชาติชายชุนวันบริจาคเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลแด่สมเด็จย่าจำนวน 80,000 บาท และมีผู้บริจาคที่ดินเพื่อเป็นสถานที่ตั้งและสร้างโรงเรียน ในปีพุทธศักราช 2514 โรงเรียนชุนวันเปิดทำการสอนเมื่อปีพุทธศักราช 2515 สังกัดโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน และได้ถ่ายโอนให้แก่สำนักงานคณะกรรมการประถมศึกษาแห่งชาติ เมื่อปีพุทธศักราช 2521 ปัจจุบันนางสาววิไลวรรณสายจันทร์ ตำแหน่งครูโรงเรียนชุนวัน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุนวัน และมีจำนวนครูบุคลากรทั้งหมด 8 คน มีนักเรียน 45 คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลที่ 1 ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ปรัชญา ความรู้คู่คุณธรรม คำขวัญ สุขภาพดี มีปัญญา พัฒนาฝีมือ ยึดถือคุณธรรม สีประจำโรงเรียนเหลืองฟ้า โรงเรียนชุนวันได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว มีผลการสอบระดับชาติของผู้เรียน RT ระดับชั้นป.1 NT ระดับชั้นป.3 และ O-NET ระดับชั้นป.6 ขอบคุณค่ะ
โรงเรียนบ้านสวนโหนด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต1 ตั้งอยู่เลขที่ หมู่ที่ 9 ตำบลตะแพน อำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุง มีเนื้อที่จำนวน 8 ไร่ 3 งาน 33 ตารางวา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยในปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 133 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายกิติศักดิ์ชุมใหม่ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวนโหนด วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนบ้านสวนโหนด เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ภายใต้การบริหารแบบมีส่วนร่วม อัตลักษณ์ของสถานศึกษา คือ สุขภาพดี มีมารยาท และเอกลักษณ์ของสถานศึกษาคือ การมุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่พึงประสงค์ ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดการห้องเรียนโดยแบ่งเป็นดังนี้ ระดับชั้นปฐมวัยจำนวน 2 ห้องเรียน โดยเน้นการฝึกทักษะทางด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษ และการอ่านออกเขียนได้ รวมไปถึงการจัดการศึกษา โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ทั้งในด้านร่างกาย ด้านสติปัญญา ด้านอารมณ์ และด้านสังคม ห้องเรียนระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 6 ห้องเรียน มุ่งเน้นการจัดการศึกษา โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ฝึกทักษะการอ่านออกเขียนได้ ผลสัมฤทธิ์ RT NT และ LAST O-NET ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โดยมีจำนวนทั้งหมด 3 ห้องเรียน ฝึกและมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิต ในด้านของอาชีพ และการลงมือปฏิบัติจริง รวมไปถึงการทำ MOU กับวิทยาลัยการอาชีพควนขนุน เพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ตรงจากการฝึกทักษะอาชีพ จากการมุ่งมั่นและทุ่มเทในการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านสวนโหนด ส่งผลให้นักเรียนมีศักยภาพ และสามารถนำความรู้ประสบการณ์ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ปลูกฝังให้นักเรียนมีศีลธรรม จริยธรรม มีระเบียบวินัย และมีคุณภาพ เพื่อพัฒนาองค์รวมของความเป็นมนุษย์ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกของการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ที่จะส่งผลให้นักเรียนเติบโตขึ้นมาเป็นเยาวชนที่ดีของชาติ เพื่อที่จะขับเคลื่อนประเทศชาติไปในทางที่ดีต่อไป
โรงเรียนวัดโพรงงู ตั้งอยู่เลขที่ 90 หมู่ที่ 7 ตำบลเขาย่า อำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต1 เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2470 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ระยะทางจากโรงเรียนถึงเขตพื้นที่การศึกษา 30 กิโลเมตร ปัจจุบันมีจำนวนครูและบุคลากรรวมทั้งสิ้น 13 คน ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการปรีดาชูศรี ผู้อำนวยการคนปัจจุบัน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 114 คน
วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดโพรงงู เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ จัดการศึกษาได้มาตรฐานการศึกษาชาติ เน้นคุณธรรม นำความรู้ อยู่อย่างไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน สีประจำโรงเรียน ส้ม ขาว เอกลักษณ์โรงเรียน ประพฤติดี มีวินัย ใฝ่กีฬา ศึกษาเด่น เน้นคุณธรรม อัตลักษณ์โรงเรียน บุคลิกดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นกันเกลา ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกบานบุรี
รางวัลที่ได้รับ ปี 2562 โรงเรียนน่าอยู่น่าเรียนรู้ ระดับดีเยี่ยม ปี 2563 แชมป์กีฬาเปตองจังหวัดพัทลุง ประเภททีม 3 คน รุ่นอายุไม่เกิน 13 ปีชาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทรุ่นเยาวชนไม่เกิน 12 ปี ในการแข่งขันเปตอง SKRU คัพ ครั้งที่ 1 โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับดีเยี่ยม โล่ประกาศเกียรติคุณผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยม จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพัทลุง รางวัลครูผู้สอนยอด
โรงเรียนบ้านหัสคุณ ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลตะแพน อำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุง ตั้งอยู่บนเนื้อที่ 12 ไร่ 2 งาน 11 ตารางวา บริจาคที่ดินโดยนายไล่กลับสว่าง โรงเรียนบ้านหัสคุณ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2518 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านหัสคุณ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย อนุบาล 2 ถึง 3 และระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 60 คน บุคลากรทางการศึกษาประกอบด้วย ข้าราชการ 4 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน ธุรการโรงเรียน 1 คน และนักการภารโรง 1 คน โรงเรียนบ้านหัสคุณดำเนินงานภายใต้การกำกับและการดูแลของนายกฤตนันท์ พานิชพงศกร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัสคุณ วิสัยทัศน์ ปีพุทธศักราช 2564 โรงเรียนบ้านหัสคุณ เป็นโรงเรียนคุณภาพที่จัดการศึกษาโดยใช้การมีส่วนร่วม ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา มีคุณธรรมจริยธรรม มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย คำขวัญ สุขภาพดีมีคุณธรรม นำความรู้สู่ความพอเพียง เอกลักษณ์ สืบสานวัฒนธรรม ชุมชนร่วมใจพัฒนาการศึกษา ปรัชญา ความรู้คู่คุณธรรม ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นหัสคุณ
โรงเรียนบ้านโละเร็ด ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลเขาย่า อำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุง จัดการศึกษาชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งสิ้น 148 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 15 คน นางกัลยาอินปาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโละเร็ด ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการบริหารจัดการ โดยใช้หลักการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ได้นำสามสร้างสามเสริมสู่ความยั่งยืน นโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 1 ขับเคลื่อนสู่สถานศึกษา โดยใช้นวัตกรรมบ้านโละเร็ดโมเดล เน้นการพัฒนาคุณภาพนักเรียน คุณภาพครู โดย Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรมที่มีความโดดเด่น เช่น เด็กปฐมวัยใส่ใจสุขภาพ สนับสนุนโดยกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น หนูน้อยลอยตัว โดยสสส. เลี้ยงไก่ไข่ โดย CP หนึ่งครัวหนึ่งต้น ปลูกปาล์มน้ำมัน โดยกองทุนหมุนเวียนเพื่ออาหารกลางวันและผู้ปกครอง สานฝันสร้างอนาคต โดยศูนย์ประชาสัมพันธ์สงขลา ชวนคิดพิชิตขยะ โดยสำนักงานสิ่งแวดล้อมจังหวัดพัทลุง มัคคุเทศก์น้อยรักถิ่นเกิด โดยสภาเด็กและเยาวชนตำบลเขาย่า โรงเรียนจัดกิจกรรมสะท้อนผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดนวัตกรรมการเรียนรู้ เช่น English with Coding Easy Scratch by Active Learning บุปผาโมเดล ก้าวข้ามความกลัวด้วยการลงมือทำ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยเน้นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาและส่งเสริมทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ของเด็กชั้นอนุบาลปีที่ 3 เกิดผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ 1. นักเรียนได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นระดับชาติ 3 ปีซ้อน 2. โรงเรียนผ่านการคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2563 ระดับเขตตรวจราชการที่ 5 ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง รางวัลระดับทองแดง